เอ่อจันประกายดาวที่ที่ที่ซื้อมาแล้วแล้วเคยให้ดูมันมัน เลยมาแช่น้ำไว้เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเริ่มมีมีตุ่ม มีตุ่มนะตุ่มเกิดขึ้นหลายตุ่มเลยเดี๋ยวคอยดูสังเกต เห็นไหมเขียวเขียว เขียวเขียว นะครับมีหลายตำแหน่งอยู่ นะครับ ซึ่งซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ามันจะพัฒนาเป็น เป็นรากหรือว่าเป็นตัวต้นขึ้นมาใหม่ นะครับถ้าเกิดว่าเป็นต้นเนี่ยแสดงว่าไอ้สารตัวนี้มันช่วยช่วยในเรื่องของการ เอ่อแตกแตกตาหน่อเหมือน มาดูความคืบหน้าของจันทร์ประกายดาว นะครับว่า มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มขึ้นไหม อืม ไม่ชัดเจนนะครับไม่ชัดเจน มีแค่ใบขึ้นมาใหม่ แต่ตัวรากไม่ชัดเจน ครับ อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์นะคือมันมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ผมก็เลยจับมันมาแช่สารยูกิ มันก็จะมีเขียวๆเกิดขึ้นเนาะ ซึ่งไม่รู้มันพัฒนาต่อไหม นะครับจะพัฒนาต่อได้แค่ไหนไม่รู้เหมือนกัน นะจะไม่ไม่ได้ไม่ได้แกะไอ้พวกเศษอะไรมันออกอะไรเพราะว่ามันก็ เก็บไว้มันกลัวไปกระเทือน กลัวไปกระเทือน นี่ต้นนี้มันยังมียอดอยู่นะแต่ยังยังไม่กล้าเอายอดออกนะครับถ้าเอายอดออกเนี่ยมันต้องลงมันต้องลงตาข้างแน่เลย แต่เราขอดูก่อน ดูก่อนว่ามันมีพัฒนาการเพราะว่าตัวยอดมันก็ไม่ได้ว่าจะแข็งแรงอะไรนะครับบางทียอดมันไม่แข็งแรงเนี่ยมันก็จะไปลงที่ตาข้าง นะ แล้วดูกันต่อไป ดูต่ออุ้ยโดนตัวตาข้างต่อไป โอเคสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็เอาต้นเจ้าเสน่ห์จันทร์ที่เคยมีแค่สองใบเนาะเล็กๆแล้วก็ไม่มีราก พอเราแช่สารยูกิไปก็นานแล้วแหละนะครับมันก็แตกรากมาเยอะแยะหมดเลยนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าจันทร์ประกายดาวนี่เลี้ยงง่าย นะครับแล้วก็ จะเห็นว่ามี มีหน่อ นะครับมีหน่อเกิดขึ้นนะมีหน่อใหม่เกิดขึ้นก็เลี้ยงไปนะครับเลี้ยงไปเรื่อยๆ แล้วก็มีรากเกิดขึ้น แล้วก็สรุปว่าเอ่อเราแช่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็แตกรากมาให้เราเองนะแยกไปหมดเลยนะโดยการแช่ใน สารยูกินะแช่ลืมเลยไม่ได้จำไว้แช่ไปเรื่อยๆครับ